โครงการการศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้ม อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ในอดีตพื้นที่บริเวณนี้เคยแห้งแล้งมาก่อน แต่เนื่องด้วยพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณนี้ฟื้นฟูจนเป็นอย่างที่เห็นในปัจจุบัน
ประวัติความเป็นมาของศูนย์ศึกษาวิธีการฟื้นฟูที่ดินเสื่อมโทรมเขาชะงุ้มมาเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดราชบุรีสำหรับสภาพพื้นที่ของโครงการเดิมเป็นดินลูกรัง มีความอุดมสมบูรณ์ต่ำและพื้นที่เกิดการชะล้างพังทลายของหน้าดินทำให้ทำการเกษตรไม่ประสบความสำเร็จพื้นที่เหล่านี้ได้ปลูกทิ้งร้างไว้บางส่วนก็มีการขุดลูกรังและหน้าดินไปขายทำให้พื้นที่ส่วนใหญ่ไม่เหมาะสำหรับทำการเกษตรต่อมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จทอดพระเนตรพื้นที่โครงการ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า แล้วก็ทรงมีแนวพระดำริ ให้ดำเนินการศึกษาหาวิธีการปรับปรุงบำรุงดินที่เสื่อมโทรมให้สามารถใช้ประโยชน์ในการเพาะปลูก โดยมีการทดสอบวางแผนจัดระบบการปลูกพืชให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ในลักษณะศูนย์ศึกษาการพัฒนาขนาดย่อม
จากสภาพพื้นดินในบริเวณเขาชะงุ้ม ซึ่งเป็นดินกรวด จำเป็นต้องใช้ระยะเวลาอย่างมากในการฟื้นฟูผืนดินแห่งนี้
สำหรับการฟื้นฟูดินในเขตพื้นที่ของโครงการซึ่งส่วนใหญ่ลักษณะเป็นดินตื้นเป็นดินลูกรังถือว่าไม่ไม่เหมาะสำหรับการทำการเกษตรในระยะแรกนะครับพื้นที่เหล่านี้นะครับต้องใช้สว่านเจาะเพื่อที่จะปลูกพืช นะครับ พื้นที่บางส่วนนะครับที่ไม่สามารถทำการเกษตรได้เราก็ใช้วิธีการฟื้นฟูโดยการปลูกป่าเพื่อสร้างความชุ่มชื้นให้กับพื้นที่นะครับขณะเดียวกันบางส่วนเราก็มีการศึกษาทดลองในเรื่องของการปรับปรุงดินเฉพาะหลุมเพื่อปลูกไม้ยืนต้น เราใช้ ปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ และปุ๋ยพืชสดเข้าไปในเรื่องของการปรับปรุงนอกจากนั้นเราก็ยังมีการใช้หญ้าแฝกมาช่วยในการป้องกันการชะล้างพังทลายของดินซึ่งสภาพพื้นที่ของโครงการ เป็นที่ลาดเต ดินเป็นดินร่วนปนทรายเป็นดินลูกรังมีโอกาสที่เมื่อฝนตกลงมาก็จะเกิดการชะล้าง เพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งนะครับต้องมีมาตรการในเรื่องของการป้องกัน ระยะเวลาของการพัฒนาจะเห็นว่าแม้จะเริ่มมาประมาณ ยี่สิบ กว่าปี เนื่องจากว่าสภาพดินเราเสื่อมโทรมมากเราค่อยๆพัฒนาเนื่องจากว่าสภาพดินเราค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรมมากเพราะฉะนั้นการต้องใช้ระยะเวลาหนึ่งค่อยๆพัฒนาไปอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้ดินที่เคยเสื่อมโทรมพื้นที่ที่เคยแห้งแล้งก็จะเห็นว่าปัจจุบันก็ กลับมาสมบูรณ์
โครงการนี้เป็นแบบอย่างหนึ่ง เพื่อให้เกษตรกรเข้ามาศึกษาวิธีการฟื้นฟูสภาพดิน
การดำเนินกิจกรรมภายในโครงการ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรนั้นนะครับเราจำเป็นต้องมีแปลงสาธิตนะครับให้พี่น้องเกษตรกรหรือบุคคลทั่วไปเข้ามาเรียนรู้ในพื้นที่ของโครงการอาทิเช่นในเรื่องของฐานเรียนรู้เรามีฐานความลับของดิน ฐานเรียนรู้เรื่องปุ๋ยหมัก นะครับ และข้าวน้ำหมักชีวภาพ จะให้พี่น้องเกษตรกรเข้ามาได้เรียนรู้ในเรื่องของการทำปุ๋ยหมัก นอกจากนั้นเรามี ฐานเรียนรู้เรื่องบ้านทฤษฎีใหม่เป็นทฤษฎีที่พระเจ้าอยู่หัวพระราชทานให้กับพี่น้องเกษตรกรเป็นการแก้ไขปัญหาในเรื่องของการขาดแคลนน้ำแต่ขณะกันถ้าพี่น้องได้น้อมนำเอาแนวพระดำริของพระองค์ท่านในเรื่องทฤษฎีใหม่มาใช้พี่น้องก็จะมีข้าวไว้บริโภคตลอดทั้งปีโดยไม่ต้องซื้อ พี่น้องจะมีปลาที่เลี้ยงไว้ในสระไว้กินตลอดนะครับนอกจากนั้นพี่น้องก็จะมีแปลงผักซึ่งแปลงผักเหล่านี้ พี่น้องสามารถที่เลือกกินได้ตลอดโดยที่ไม่ต้องซื้อ มีพระราชดำรัสนะครับตอนหนึ่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานแก่เขาชะงุ้มว่าการพัฒนาเขาชะงุ้มให้พัฒนาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่ต้องเร่งรีบและไม่ต้องรีบร้อน นะ ที่ได้ทำงานในโครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับถือว่าในชีวิตข้าราชการเราคงไม่มีมากนักที่ได้ทำงานสนองพระราชดำริ ซึ่งคิดว่าเป็นสิ่งที่เรา ภาคภูมิใจ
ด้วยพระปรีชาและพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พลิกฟื้นแผ่นดินแห่งนี้กลับมามีความสมบูรณ์อีกครั้ง